ระเบิดตกรางอาจเสียเวลาหรือถึงสถานีช้าบ้างขอผู้โดยสารเข้าใจตามนั้นรถไฟ รถไฟไทยมีมาแต่สมัยรัชกาลที่ห้า ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆพัฒนา ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆพัฒนาเรื่องเสียเวลาเป็นเอกลักษณ์ของรถไฟ
มาแล้วครับขบวน 75 วันนี้ช้า 14 นาทีนะครับ กำลังจะผ่านป้ายหยุดรถคำกลิ้ง 5:04 นาทีนะครับ ไปแล้วครับขบวน 75 ช่างเครื่องทักทายนะครับ โอ้โห ลมจริงนะครับ วันนี้ 75 น่าจะสปีดมากเลยนะครับเนี่ย